สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กเรากลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้โจ๊กมีวิธีการทำผัดฉ่าปลากระป๋องมาฝากครับซอสข้นๆเผ็ดร้อนหอมอร่อยแบบนี้เลยครับเพื่อนๆสามารถทำตามได้แน่นอนเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนครับ อันดับแรกนะครับโจ๊กใช้ปลากระป๋องสองกระป๋องนะครับเทออกมาได้เลยนะครับเลือกชิ้นสวยๆหน่อยแล้วกันครับเครื่องผัดฉ่าในเครื่องผัดฉ่าโจ๊กจะมีรากผักชีพริกกระเทียมครับโขลกเข้าด้วยกันครับจนแหลกครับผมนี่นะครับแล้วก็จะมีน้ำล้างครกก็คือล้างมาจากครกจากเครื่องผัดฉ่าโจ๊กนะครับใบมะกรูดฉีกครับ ใบโหระพาครับเด็ดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับน้ำมันหอยครับ น้ำปลาครับ พริกไทยอ่อนครับผม น้ำตาลทรายตัดรสชาติเล็กน้อยถ้าใครใช้ผงชูรสก็ไม่ต้องนะครับพริกเหลืองครับ กระชายซอยครับผม แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบครับ ส่วนผสมมีเท่านี้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกตั้งกระทะนะครับรอจนร้อนใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปโจ๊กใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ หลังจากนั้นใส่เครื่องผัดฉ่าลงไปได้เลยครับ ผัดไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะครับจนเริ่มเหลืองหอมก่อนครับ พอเราผัดมาจนเริ่มเหลืองหอมแบบนี้แล้วนะครับเร่งไฟแรงได้ครับหลังจากนี้เราจะใช้ไฟแรงตลอดแล้วนะครับ ใส่กระชายลงไปผัดครับสักครู่หนึ่งให้พอหอมครับ พอกระชายเริ่มหอมเริ่มสุกนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่น้ำล้างครกลงไปครับ เราจะทำเป็นซอสก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติโดยเริ่มจากน้ำมันหอยครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยน้ำปลาครับ ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายนะครับแต่ถ้าใครใช้ผงปรุงรสผงชูรสก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วนะครับใบมะกรูดฉีกครับ จากนั้นนะครับผัดจนใบมะกรูดเริ่มมีกลิ่นหอมสักครู่หนึ่งก่อนครับ พอเราผัดมาจนได้ซอสแบบนี้นะครับก็ใส่พริกไทยอ่อนลงไปได้เลย พริกเหลืองครับ แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงครับ เราจะผัดทุกอย่างจนครบดีเรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ปลากระป๋องลงไปครับ จากนั้นก็ใส่ปลากระป๋องลงไปด้วยนะครับใส่ซอสไปด้วยนะครับโจ๊กใช้สองกระป๋องครับ ผัดคลุกเคล้าสักนิดนึงก่อนครับให้โดนความร้อนก่อนครับ ระวังชิ้นปลาแตกนะครับจากนั้นก็ใส่ใบโหระพาลงไปได้เลยครับอย่าลืมล้างทำความสะอาดเด็ดก้านออกให้เรียบร้อยครับ พอเราใส่ไปเนี่ยเราใช้ไฟแรงตลอดใช่ไหมครับเราจะผัดจนกว่าใบโหระพาจะสลดครับแล้วก็สุกเมนูนี้จะได้หอมอร่อยครับใบโหระพาสีสวยไม่บูดง่ายด้วยนะครับ นี่นะครับพอผัดมาจนสลดดีเรียบร้อยแบบนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูผัดฉ่าปลากระป๋องง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับเพื่อนๆสามารถทำตามได้แน่นอนอัตราส่วนโจ๊กขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครอยากรู้อัตราส่วนอย่างละเอียดก็เลื่อนลงไปดูด้านล่างได้ครับผมวันนี้โจ๊กต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมวิดีโอของโจ๊กครับใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับผมก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โจ๊กสักนิดนึงครับจะขยันลงวิดีโอแล้วครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้โจ๊กต้องขอบคุณมากๆสวัสดีครับ